ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องของสถานการณ์การค้าชายแดนนะคะตอนนี้เนี่ยรัฐบาลก็เดินหน้าเต็มที่นะคะ
ค่ะ
ส่งเสริมการค้าชายแดนผ่านแดน หก เดือนแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ รัฐบาลเองก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ จัดกิจกรรมงานมหกรรมการค้าชายแดนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยค่ะ เป็นการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจของไทยนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะ ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัย หรือท่านเป็นอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือรองนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ ท่านก็บอกว่าการดำเนินนโยบายตามแนวทางของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มอบหมายให้กรมการค้าต่างประเทศไปดูเรื่องของสถานการณ์การค้าชายแดนแล้วก็ผ่านแดนอย่างใกล้ชิด ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมาเนี่ยกรมการค้าต่างประเทศมีการเปิดเผยสถิติข้อมูลการค้าชายแดนและผ่านแดนในช่วง หก เดือนแรกนะคะของปีนี้มีสัญญาณที่ดีอยู่ในแดนบวกนะคะแล้วก็มีมูลค่าการค้ารวมเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบสาม ล้านบาทค่ะ คือถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมานะ โดยไทยเนี่ยส่งออก ห้าแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยสิบหก ล้านบาทนะคะ ก็บวกเพิ่มมาเป็น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนมูลค่าการนำเข้าของไทยจะอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาทค่ะ ก็บวกเพิ่มนะคะ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ โดยไทยเนี่ยมีดุลการค้าอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านกว่าบาทนะคะ สำหรับมูลค่าการค้าชายแดนกับประเทศเพื่อนบ้าน สี่ ประเทศ ในช่วงครึ่งแรกเนี่ยครึ่งปีที่ผ่านมา มีมูลค่ารวมทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น กว่าล้านบาทค่ะ ก็เพิ่มขึ้นนะคะ มูลค่าการค้าสูงสุดตามลำดับก็คือจะมีลาว ลาวเนี่ยสูงสุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านกว่าบาท รองลงมาก็เป็นมาเลเซียค่ะ แล้วก็ไล่ลงมาเป็นเมียนมา แล้วก็กัมพูชาตามลำดับนะคะ สำหรับ มูลค่าการค้าผ่านแดนในประเทศที่สาม ช่วงครึ่งปีแรกนะคะ มีมูลค่ารวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสาม ล้านบาทค่ะ คือก็มีอัตราเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
สี่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ โดยการค้าผ่านแดนไปจีนเนี่ยมีมูลค่าสูงสุดค่ะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท ก็บวกเพิ่มเป็น สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เพิ่มมา รองลงมาเป็นสิงคโปร์ค่ะ ห้าหมื่นสามพัน กว่าล้านบาท แล้วก็เวียดนาม สามหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทค่ะ ตามลำดับนะ แล้วก็สินค้าส่งออกผ่านแดนที่สำคัญคืออะไรรู้ไหม ผลไม้
ค่ะ
ให้ทายผลไม้ ผลไม้
ผลไม้ อ้าว ต้องทุเรียนแน่นอน
โอ้ยเก่งมากคุณ
อา
ทุเรียนสด
<chuckles>
ทุเรียนสดนะคะ อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพันหกร้อยเอ็ด ล้านบาทค่ะ ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์อันดับสอง
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเป็นยางแท่ง อ่ายางแท่งของเราก็มีราคานะ
อืม
แล้วตอนนี้เนี่ยทางด้านของท่านนายกเองนะคะ ก็บอกว่าตอนนี้รัฐบาลพร้อมผลักดันความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านให้เป็นไปด้วยมิตรไมตรีที่ดี แล้วก็เห็นความสำคัญในเรื่องของการค้าระหว่างแดนก็คือการค้าชายแดนผ่านแดน เชื่อว่า จะเป็นโอกาสที่จะกระจายรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ แล้วก็อาจจะเป็นตลาดการส่งออกที่สำคัญของไทยด้วยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีการสั่งการไปแล้วนะคะ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปดูเรื่องของสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพื่อพิจารณาต่อยอด แล้วก็จะได้เพิ่มประโยชน์ทางด้านการค้าระหว่างประเทศกับประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ประเทศคู่ค้าที่สำคัญด้วยค่ะ มีการเพิ่มสัมพันธ์ที่ดีกับประชาชนในพื้นที่ และเพิ่มมูลค่าการค้าให้เศรษฐกิจไทยได้ดีขึ้นด้วยค่ะ
อืม
อืม